วันนี้เมนูของผมก็คือกั้งแก้วทอดกระเทียมพริกไทยขมิ้นสดนั่นเองครับอันแรกเลยผมขออนุญาตที่จะทำ น้ำจิ้มซีฟู้ดก่อนนะผู้ชม ซึ่งผมใช้ รากผักชีโดยเอาเฉพาะรากเลย ผมใช้เกลือ2พินช์ท่านผู้ชมครับ ฮะพริกขี้หนูตามใจชอบนะครับผมใช้ก้านด้วยเลยท่านผู้ชมกระเทียม เพิ่มเติมนิดนึงครับขอผมเติมพริกไทยประมาณสัก10 เม็ด นะครับท่านผู้ชมใส่ลงไปอันนี้ผมขออนุญาตตำ ผมเติมหัวน้ำปลา ใส่น้ำตาลทรายไปสัก เล็กน้อยครับแล้วบีบมะนาวลงไปนะครับ ผมเอารสเค็มกับเปรี้ยวเนี่ยเท่าๆกันฮะท่านผู้ชมครับนี่สูตรของผมเองครับ ได้น้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วตอนนี้ผมทำเครื่องหมักกั้งนะครับเครื่องหมักกั้งเราเองที่ หาง่ายคือรากผักชีท่านผู้ชมครับ สับหยาบๆใส่ลงไปในครก นะครับ กระเทียม พริกไทยเม็ดๆเลย แล้วก็เกลือ สักหยิบหนึ่ง ท่านผู้ชมครับ ผมใส่ขมิ้น นะครับท่านผู้ชม หลังจากนั้นครับ ตามครับ เอาละครับได้เลยครับท่านผู้ชมครับ เพื่อเราจะหมักกั้ง ผมตักขึ้นมา ผงปรุงรสเล็กน้อยท่านผู้ชมครับ นะ แล้วใส่แป้ง โกกิเล็กน้อยท่านผู้ชมครับ อีกนิดหนึ่งที่ผมมีเคล็ดลับมาฝากท่านผู้ชมก็คือ ผมบีบน้ำมะนาว เล็กน้อยครับสำหรับใส่ใน ที่หมัก ท่านผู้ชมครับผมเติมน้ำเปล่าไปเล็กน้อยนะครับ เอาละ ท่านผู้ชมจะเห็นได้ว่าให้มันมีน้ำคลุกคลิก แล้วก็คนเบาๆครับท่านผู้ชมฮะ ท่านผู้ชมหมักไว้อย่างนี้ประมาณแค่สัก 2 ถึง 3 นาทีนะครับก่อนที่เราจะนำไปทอด เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมหมักกั้งเรียบร้อยเหลืออีกหนึ่งอย่างที่เป็นพระเอกวันนี้ก็คือ กระเทียมเจียวขมิ้นกรอบนั่นเองครับผมใส่กระเทียมไทยเยอะๆเลยนะครับ ตามด้วยขมิ้นที่ปอกแล้วนะครับขมิ้นนี่ต้องบอกเลยนะครับว่า ดีมากๆครับ เป็นสมุนไพรที่ดีมากแล้วผมใส่เกลือเล็กน้อยแค่นี้เองท่านผู้ชมครับแล้วทีนี้เราโขลกเลยกระเทียมเนี่ยผมแนะนำให้โขลกกระเทียมไม่ต้องละเอียดจนเกินไปนะครับ ค่อนข้างจะให้กระเทียมนั้นถ้าเกิดเปรียบเทียบแล้ว ใน1เม็ดเนี่ยให้กระเทียมแตกประมาณ 7-80% แค่นั้นพอครับเอาละครับ ท่านผู้ชมเป็นไงครับ สีกระเทียมกระทบกับแสงอาทิตย์เป็นไง ท่านผู้ชมครับวิธีคือ อันนี้เอาให้ร้อนเลยนะครับ แล้วท่านผู้ชมก็ยกออกจากไฟได้เลยแล้วเวลานี้เราคนอย่างนี้เลยครับ ท่านผู้ชมมีเทคนิคนิดนึงนะครับที่เราต้องคนตลอดเวลาอย่างนี้ เพื่อให้กระเทียมนั้นเสมอกันนั่นเอง ท่านผู้ชมเห็นไหมครับตอนนี้ สีเหลืองกรอบ สวยน่ารับประทานมากเลยนะครับ เราก็จะฉีกใบมะกรูด เพื่อให้มีสีเขียว กระเทียมต้องระวังนะครับถ้าเกิดนั้น แทนที่จะเป็นเหลืองกรอบนั้น เป็นเหลืองขมเลยนะครับ เอาขึ้นมาเลยนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็เอา กั้งที่เราหมักไว้ท่านผู้ชมครับ ลงทอดด้วยไฟปานกลางนะครับ เอาละฮะ ไม่ต้องให้ไฟแรงมากครับเดี๋ยวถ้าเกิดไฟแรงมากเนี่ยจะทำให้กั้งเนี่ยไหม้ก่อนนะครับเพราะฉะนั้นต้องไฟประมาณสัก180 190กำลังดีครับ เราก็ตักกั้งที่เราทอดขึ้นมาท่านผู้ชมครับ กั้งจะไม่ต้องสุกจนเกินไปนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมจัดเสิร์ฟเลยนะครับเพราะฉะนั้นผมมีตัว กั้งไว้แล้วส่วนนี้ส่วนตัวแล้วก็ส่วนหัว เอาละฮะ ผมดึงส่วนหัวมาก่อน หัวกรอบๆนั้นทานได้เลยครับ อันนี้ตัวเล็กๆแต่ก็ทานได้เช่นเดียวกัน เอาละครับ หัวอีกตัวไปไหนเอ่ย เรามา สุมหัวกั้งกันดีกันนะครับ เอาละครับ เราได้หัวแล้วท่านผู้ชม เอาละครับที่วาง ซึ่งแน่นอนฮะตัวนี้ที่เป็นชิ้น วางลงไป เป็นเนื้อกั้ง วางลงไปครับ เนื้อกั้งชิ้นโตๆนะครับ ครับท่านผู้ชมตัวนี้ที่เป็น กระเทียม เราก็ใส่ไปได้ นี่ครับ ที่สำคัญท่านผู้ชมตัวนี้คือตัวพระเอกของเรา สุดท้ายท่านผู้ชมสิ่งที่เราใส่ไว้นี่เลยฮะ ผมใช้ ตัวกระเทียม เจียวของเราเยอะๆ เอาละครับท่านผู้ชมแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับเมนูกั้งทอดกระเทียมขมิ้นกรอบซึ่งรับรองว่าคนที่ชอบทานกั้งแล้วขี้เกียจแกะ เปลือกรับรองว่าสูตรนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ